เอาไว้ไกล
ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาชมทีมงานออมๆครับ จุนรถแห่เล็ก
ใส่นี่แหละใส่
อาจารย์ดีม อาจารย์เจมส์
ใส่ interface
แล้วก็อาจารย์บิ๊ก
มันเป็นสเปคคอนปะ เปิดไปเดียวได้ปะ
แม่นเหรอวะ
เปิดไปเดียวให้ก่อนได้ปะ
มาจากไหนครับ
เป็นสเปคคอนค่อยถอด
ไหลไหลอ่ะ
สิไป นี่เจ้าของรถครับ มาล้มครับ นี่เครื่องปรุงเครื่องปรุง ครับ หลังสิบแปดนิ้ว
ท่านแล้วว่าท่านได้กันหลังกันนี่
สวยสวย
มันเป็นเสียงที่ รบกวน สอด เสียงประสาทมากๆเลยเสียง นั่นบ่ มันจังสี่เบิดคืนนี่ตายเลยเนี่ย
นี่ครับอาจารย์ดีม
มันมันดังมันลำคาญ มี network วะเนี่ยกลางแรม
ลองฟังก่อนจุนครับ เปิดเครื่องก่อน เพิ่งเปิด
ขอรหัสเราเตอร์หน่อยครับ
เพิ่งเปิดครับ
รหัสไม้ อันใดล่ะฮึ ที่พี่ลิงบ่
แมน
คอดเปิดแล้ว ไปไปหาที่บ่เห็นน่ะ แฟนมาแล้ว
เป็นไงครับ อาจารย์เจมส์
แฟนแล้ว
เปิดแฮงมาครับ
เอาที่สบายใจ
เอาเครื่องเดียวก่อนเนาะ
ก็เปลี่ยนที่แห้งกัน ถึงจะละสองสามเมตรนะเนี่ยห้องห้องห้องนะ
ประมาณครับ ออดที่ใช้ สองทางนะครับประกันนี้ Power First M Pro เก้า ดี Channel ละสี่ดอก หน้า Channel หลัง Channel เสียงกลาง First M Pro เอฟ เอ็กซ์ สี่ ดี Channel ละสองดอก ครับผม เดี๋ยวมารอชม ตอนทำต่อนะครับ